15 พฤษภาคม 2565 คนละครึ่งเฟส 5 หลังวันนี้จะมีความคืบหน้ามาอีก บัตรสวัสดิการแห่งรัฐกลุ่มนี้ได้เงิน 50 บาท 100 บาท มีเยียวยาโครงการอื่นๆอีกไหม วันที่ 15 พฤษภาคม 2565 นะครับผม วันนี้ก็คือคนละครึ่งเฟส 5 เนี่ย หลังจากวันที่ 15 วันนี้เนี่ยจะมีความคืบหน้ามาอีกนะฮะ เนื่องจากนะครับล่าสุดเลยนะครับ นี่นะครับคือข้อมูล จากทางปลัดกระทรวงการคลังนะครับ ได้เปิดเผยนะครับ ว่าตอนนี้เนี่ยคนละครึ่งเฟส 5 อยู่ในระหว่างการพิจารณานะครับ ซึ่งกำลังพิจารณาเรื่องงบประมาณนะครับ ว่าเพียงพอหรือเปล่านะครับ ว่าจะมาจัดอีกครั้ง แต่คาดการณ์เนี่ยก็คือเพียงพอนะครับ แต่ก็จะต้องดูด้วยว่า คนละครึ่งเฟส 5 จำเป็นมากแค่ไหนนะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยจากรายละเอียดแล้วก็คือโอกาสมาจะค่อนข้างสูงนะ เพราะว่าจำเป็น แล้วก็ ฟื้นฟูเศรษฐกิจได้นะครับ โดย รายละเอียดนะครับก็ คือเขาจะบอกว่า เพียงพอหรือเปล่าจำเป็นต้องกู้เงินเพิ่มหรือเปล่านะฮะหลักๆแล้วก็คือ เขาจะดูกันนะครับ ดูรายละเอียดว่าใน มีเงินคืนที่คนไม่ได้ใช้ในเดือนของเฟส 4 มากแค่ไหนก็จะเอาคืนมานะครับ แล้วก็จะมาจัดเป็นเฟส 5 ซึ่งความชัดเจนนะครับเห็นไหมครับ หลังวันที่ 15 พฤษภาคมนี้ รวมถึงวงเงินที่เรียกคืนนะครับ ก็จะสรุปเร็วๆนี้นะครับ โดยหลักๆแล้วเขาก็บอกว่า เขานี่ก็คือกระทรวงการคลังนะครับ ตอนนี้อยู่ระหว่างการพิจารณารายละเอียด โดยเฉพาะการจัดการงบประมาณมาอุดหนุนโครงการ ซึ่งกระทรวงการคลังจะต้องขอประเมินการจัดเก็บรายได้ และผลกระทบต่อสถานะการคลังนะครับ ให้ชัดเจนอีกครั้ง ดังนั้นครับ คนละครึ่งเฟส 5 ณ ปัจจุบันนี้นะครับ จะมีความคืบหน้ามาอีกอย่างแน่นอนนะฮะ แล้วก็บัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับอันนี้เมื่อกี้จบไปนะสำหรับคนละครึ่งเฟส 5 เดี๋ยวเราติดตามกันในสัปดาห์ ที่จะถึงนี้นะครับ สัปดาห์หน้าเนี่ยจะมีความคืบหน้าอะไรบ้างนะครับ แล้วก็บัตรสวัสดิการแห่งรัฐกลุ่มนี้เนี่ยได้เงิน 50 บาทกับ50 บาท 100 บาทนะครับ กลุ่มนี้คือกลุ่มอะไร คือกลุ่ม ผู้ สูงอายุนะครับ คนที่เป็นผู้สูงอายุนะครับจะได้เงินนะครับตกเบิกนะฮะ ก็คือเดือนที่แล้วก็ได้นะครับ แต่ได้เดือนที่แล้วก็ได้เยอะ แต่เดือนนี้จะได้ 50 บาทกับ 100 บาท โดยใครได้ 50 บาท ใครได้ 100 บาท แบ่งเป็นตามนี้นะครับ ผู้สูงอายุที่มีรายได้ไม่เกิน 30,000 บาทต่อปี จะได้รับ 100 บาทนะครับ ไม่เกิน 30,000 ได้ 100นะฮะไม่เกิน 30,000 ได้ 100 แต่ถ้าเกิดว่าเกิน 30,000 แต่ไม่ถึง 100,000 บาท ก็คือเรทปกติของ นั่นนะครับ ของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ ก็คือได้ 50 นะฮะ ไม่เกิน 30,000 100 30,000 บาทถึง 100,000 แต่ไม่เกิน 100,000 ได้ 50 บาทต่อเดือนนะครับ ก็คือจะได้ไป จะเป็นตามนี้แหละครับ ใครอยู่กลุ่มผู้สูงอายุนี้ก็ยินดีด้วยครับ จะได้เงินตรงนี้ไปเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะฮะ สามารถไปใช้จ่ายได้นะครับแล้วก็ อันนี้ก็เรื่องสำคัญนะครับแล้วก็เรื่องสำคัญที่หลายท่านสงสัยกันก็คือเยียวยาอื่นเนี่ยจะมีไหมนะครับบอกเลยว่าณปัจจุบันนะครับก็ผมมีทำคลิปเอาไว้เยอะเหมือนกันนะครับก็สามารถดูได้ว่ากลางเดือนนี้จะมีเยียวยาอะไรอื่นๆไหมครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ตามรับชม